ตั้งปีอยู่แล้ว น้อยไปมาแล้ว บาท ถึงไอ้ต้องเรื่องจีบยิงไม่ตุ่มอยู่แล้ว ขนาดน้องเมียกูมันยังจีบเลยมึงคิดเลย น้องเมียกูลงอาบน้ำในซ่าตึงน้ำมันเต็มคอเลยเสื้อในไม่ใช่น้องเมียถึงไอ้ต้องเขาอีเล่นุ่มไม่เตะตำปือก็ลงทุนวิทย์นุโอ้ วิทย์เลยต้องวิทย์
เลย
ใจเครื่อง
ตุ้งนี่เพื่อนตุ้งนี่ เอาแต่กูไม่เกี่ยวคนเรามันโยนแต่ป่าล่างความรักแล้วกูวิดเลย วิดวิดพอนุ่มตำไตหล่อตรงนั้นก็หนังที่จัดเปรต พอหนังกำเตรียมก็หลามึงก็เยอะๆ
เออ มึงจำเพื่อกันแล้ว
วิดต่อแล้วกูก็วิดต่อกูไม่ต่อนี่ วิดต่อวิดต่อ วิดวิดพอน้ำตำไตแห้งตรงนั้นในปองฮักเจ็ดแม่ เต็มน้องเลย
ยังจำเพื่อกันแล้ว
กลับไปบ้านแล้ว ว่าเมาเครื่องไว้ไปจอดไปถึงน้องปรากฏว่าน้องก็ขึ้นไปเสียแล้ว ขึ้นไปเสียแล้ว
แต่จำเพื่อกันแล้วมึง
แค่ปักบุงกูได้ต้องสี่บาท มึงเจือมาแกปักบุงกลึงชอบแต่กูกินแต่ต้นเม็ดเลยของกูเหนื่อยนี่กูวิดจากยาวนู้เออ แม่มปัดปักบุงกับปลายกลางเลยวันนั้น รอยกูเจ้าติดต่างยานปักบุงไอ้กลางโยนไอ้ยานปักบุง ปัดหยัดแม่มกินแล้วเป็นแรง
ปากกัน กวนนี่ไต
พี่ทองนี่อย่าโมโหนะคะ
ไม่ปรีตะนังยกอย่างข้างน้องนะ
ค่ะ
ครับ
พี่ทองอายุเท่าไหร่แล้วคะ
หกสิบสองเลยครับ
เหลือเชื่อหกสิบสองปีแล้วเหรอคะ
ครับ
ทำไมหน้าตายังใสกิ้งมันเด็กวัยรุ่นเลยอ่ะ พี่ทองกินคอลลาเจนเหรอคะ
ก็นอนซุปไก่ทุกคืนกับบำรุงร่างกายครับ
กินซุปไก่
ครับ
ห้องทางนี่เจอไอ้ทองจุบไก่คลองดังอกสิบ
บาหลันกาโกนาบาท
จุบไก่จะ
กดไม่ทุกไก่กันนอน
ผมกินได้ กินเอาไปปลื้อ
มาโรไม่อมละคืนน้ำร้อนตามรอยตาย ไม่เกี่ยวกินได้เป็นนะ ไอ้โต้แดกกลางแข้งไม่ได้ว่ากู
กินได้โตกลางแข็งเมาขึ้นว่าตาไล่ ตั้งอยู่ในตู้เย็นสักครึ่งโลได้ว่าแม่ว่าเหนียวใครวะ มันปั๊บเดียวโดดกล้องกู ปาไป
อยู่กันแบบนี้ทุกวันเลยเหรอคะ
กลับไม่เตียวไปได้ก็เจน เดี๋ยวกูต้มหมดแดงไว้ครึ่งหม้อกูจ้าเจอมาหมดแดง ก็ไอ้ตีจ้ะไม่กูไม่รวนกูเลยตีจ้ะ เนี่ยตีใจต้มหมดแดงกูมันโรคว่าแกงอะไรยันหมดขึ้นตั้งหม้อแล้วยังตั้งอยู่เลย ปรีดกลั้น บาด เหนื่อยแล้วกูโยกับโบจู ไอ้ตองกินแล้วเก่งไว้ไอ้โตก็เหมือนกูล้างเองเป็นตัว ไปน้อยเรียกว่ามึงเห็นรอบกำป้ามอเตอร์ไซค์ไปซ่อม เถน้อยโรงพยาบาลมึง
อันนี้แกมึงตามอะไรกูเคลียร์ตั้งนานกูว่าว่าเนี่ย
บ้านเราก็บายคนไทยก็มีของที่ดีมากมาย เห็นไหมนักกีฬาวอลเลย์บอล ทีมชาติไทยเห็นไหมกว่ารางวัลกว่าเหรียญอยู่สุราษฎร์ธานีเด็กเก่งอีไต อ่าชื่ออะไรก็ออนอูมาลูกสาววันอยู่ช่วยเปียก เอาไหมเปียกกับออนอูมาพอเลยฮะ อย่าเอากูรุดลำตอบแกล้งเถอะ จอยก็ตอบแกล้ง คือกล้านู้จูดกู มึงจบเล่ไหมไอ้วอลเล่ จะจอบหรือเดียวแต่ว่าผมจอบเลยลูกยอดดู ลูกยอด ครับลูกที่ย้อยใต้ตองเน็ตนั่น แหมมันย่อยใต้ตองเน็ต <laughs> เดี๋ยวที่รู้ความกันไงว่ากัน โอ้บ้าไปบัดจีคน นี่เราพูดลงอะไรฟังนะอืม นี่ยายไปอยู่กรุงเทพกี่ปีแล้วก็ สองปีกว่าแล้ว อ๋อ แล้วบ้านที่กล่องม้วนเคยได้อยู่อะยะ ปวก ใกล้ก็ ปวก ปักพวก ไม่เรียกปากปวกว่าปวก อ๋อปลวก มาได้กาเช้าเดือนเต่าได้อะโยม ไม่ใช่เอาไรมันนี้ กินอยู่ในบ้านปอม กินเบาแดดแต่ว่า ฉันรับมาตั้งมานุ้ยบ้านของฉันไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษเลยอะ จอยอะ เสียเชิงใจไง โอ้โห บ้าไม่จึกกูเลย นี่ไม่ไปแล้วกรุงเทพ ไม่เอานะอยู่บ้านเราดีวะนะ แต่ตำไรบางนี่อยู่บ้านน่ะ ก็ จะบอกว่า